สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กมาสอบบดินทร์สองนะคะ วันนี้จะมาสอบพรีเทสนะคะ เราก็เลยถือโอกาสพาดูโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีนะคะ สาขาสองนะคะ ว่าโรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างใหญ่โตขนาดไหนนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นอาคารที่เป็นรูปตัวยูนะคะ ก็คือตรงกลางก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ แปลนก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็
ประวัติของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีสองนี้นะคะ ก็คือเป็นที่ดินของวัดบางเตยนะคะ ซึ่งนางแม้นนะคะ เอี่ยมทรงงามนะคะ เป็นคนบริจาคที่ดินให้กับวัดนะคะ แล้ววัดก็เลยมาสร้างให้สร้างโรงเรียนนะคะ สมัยก่อนนี่นะคะ โรงเรียนบดินทร์นี้มีเริ่มต้นที่มีนักเรียนเริ่มต้นที่ห้าสิบคนนะคะ แล้วก็พอมีการสร้างอาคาร แล้วก็มีรับนักเรียนเพิ่มนะคะ ก็จะให้เด็กนักเรียนบางส่วนนะคะ ไปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูจันทร์เกษมนะคะ เพราะว่าอาคารยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ระหว่างรอ แล้วอาคารเขาก็จะแบบ ก็ยังทันสมัยอยู่นะคะ อาคารนะคะ เป็นทรงโมเดิร์นนะ เป็นทรงโมเดิร์นผสมไทยนะคะ ประวัตินะคะ ปี ห้าเจ็ดห้าแปด นะคะ มีนักเรียนสูงถึงเกือบ สี่พันสี่ร้อย คนนะคะ ณ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ ซึ่งจะเป็นโรงเรียนสหนะคะ มีทั้งหญิงชายนะคะ เริ่มมีนักเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกนะคะ ตรงกลางอาคารตัวยูก็จะเป็นสนามฟุตบอล แล้วก็สนามบาสเกตบอลนะคะ ส่วนโรงอาหารก็จะอยู่ข้างล่าง ชั้นล่างสุดเลยนะคะ ของตัวอาคารนี้ตรงมุมนี้เลยนะคะ โรงอาหารก็กว้างขวางมากเลยนะคะ
วิชาการ
ส่วนด้านข้างของตัวอาคารนะคะ ก็จะมีทางเชื่อมมาอีกอาคารหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับของสหกรณ์โรงเรียนนะคะ
ด้านหลังของอาคารนี้นะคะ อาคารที่เป็นตัวยูนี่นะคะ ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็จะมีอีกอาคารหนึ่งที่ต่อไปอีกหนึ่งอาคารนะคะ
สนามฟุตบอลก็ใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนที่มาดูโรงเรียนก่อนจะสอบนะคะ ก็มีนาก็ได้ไปถามคุณครูนะคะ แล้วก็คุณครูที่นี่ก็แนะนำดีมากเลยค่ะ แล้วเขาก็อวยพรให้มีนาสอบได้ แล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ด้วยนะคะ
มานั่งนั่งบริเวณนี้
คุณครูก็กำลังอบรมชุดที่หนึ่งอยู่นะคะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
ส่วนชุดที่สองมีนานี่
เลย
นั่งรออยู่ตรง
เราดูแล้ว
สนามบาสนะคะ ต้องรอเข้าไปเป็นชุดๆนะคะ
ผลออกมาแล้วเราได้ถึง สิบหกเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดงเข้ามาเข้าเรียนตรงนี้ เราไปเราพัฒนาไปพร้อมกันนะครับ เราพัฒนาไปทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ ด้านวิชาการ ด้านงานต่างๆ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาฝั่งด้านหน้าโรงเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีผ่านมามีพระพุทธรูปนะคะ ที่เขาจะเข้าแถวหน้าเสาธงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีอาคารโมเดิร์นนะคะ เสร็จแล้วถัดจากอาคารนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ ก็จะเป็นอาคารห้องสมุดนะคะ เสร็จแล้วก็ถัดไปจากหลังอาคารห้องสมุดที่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเรือนไทยนะคะ บ้านเรือนไทยนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ